คันซั้นน้องบ่ต้องจ่ายเป็นเงินก็ได้ เออ ตอนนี้ผมไปเฮ็ดธุระอยู่แถวๆนี้แหละแถวบ้านนี่ละ มื้อแลงพ้อกันร้านเก่านั่นล่ะ เอาไว้จองโต๊ะก่อนเลย โอเคโอเคเจอกัน
ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูฟ้าวไปค่ะ เฮ็ดงานอยู่อำเภอกำลังแล้วค่ะ ค่ะ
เออมึงอยู่แถวไหนล่ะกูฮอดแล้วเด้นี่ กำลังถึงนี่แหละอย่ากูฝ่าไปเลย
มึงย่างแนวใดของมึงวะ มึงบ่เห็นบ่คนย่างมา จอโทรศัพท์กูแตกบ่ล่ะนี่
เฮ้ยมึงแค่นี้กันเด้อ
หนูขอโทษค่ะอ้ายหนูบ่ได้ตั้งใจ
สิตั้งใจบ่ตั้งใจกูบ่ฮู้ดอก จั่งใดมึงก็ต้องรับผิดชอบ จ่ายค่าเสียหายมา
แล้วค่าเสียหายมันจักบาทล่ะอ้าย
หน้าจอแตกขนาดนี้ เปลี่ยนใหม่ก็ประมาณ2-3 พันน่ะ
หนูบ่มีเงินขนาดนั้นดอกอ้าย
ถ้ามึงบ่มีเงินจ่าย มึงก็ให้พ่อให้แม่มึงมาจ่ายให้
พ่อแม่หนูบ่มีเงินหลายปานนั้นดอกอ้าย ครอบครัวหนูก็บ่ได้รวยปานนั้น แล้วอีกอย่างหนูก็ต้องเฮ็ดงานเสริมส่งเจ้าของเรียนอีก อย่าเรื่องหนูซะอ้ายหนูต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานอีก เบิดเนื้อเบิดตัวหนูก็มีส่ำนี้
เงินแค่นี้ มันสิเอาไปเฮ็ดอิหยังได้ คันซั้นน้องบ่ต้องจ่ายเป็นเงินก็ได้ เฮ็ดผิดก็ต้องรับผิดชอบ
เฮ้ย นี่มันเด็กนักเรียนเลยนี่มึงกล้าเฮ็ดจั่งซี้กับน้องเขาวะ
แล้วมึงเป็นไผวะ มาเสือกหยังนำ อ๋อ อยากเป็นคนดี อยากเป็นพระเอกว่าซั่นเถาะ สภาพจั่งซี้บ่สิมาซอยผู้อื่น มึงเอาตัวเจ้าของให้มันรอดก่อน บักคนจน ส่วนมึงสิจ่ายด้วยวิธีใด
เฮ้ย เกินไปเหรอเด้
เกินไปอิหยัง หรือมึงสิมาจ่ายแทนมัน สภาพจั่งซี้บ่ กูว่ามึงบ่มีปัญญาดอก ถ้าแม่นบ่มีปัญญาก็หุบปากไป
พ่อนี่มันเงินก้อนสุดท้ายที่พ่อจะเอาไปซื้อของเอาไปขายได้พ่อ
เฮียผมขอยืมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับเฮีย เดี๋ยวที่เหลือผมจะมาคืนทั้งหมดเลยครับ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะที่เฮียจะช่วยนะ
ครับเฮีย
แล้วก็รีบหามาคืนเฮียด้วยนะ
ครับขอบคุณครับเฮีย เดี๋ยวผมจะรีบมาใช้คืนนะครับ ขอบคุณมากๆครับเฮีย ไป ลูก
มึงจะไม่ยื่นเสลยยังอีก ไปแม่
เอานี่ พอใจมึงยัง
ก็แค่นั้น
นี่ไงเรามึงก็ไปติล่ะ
หลอดตัวไปนะมึง
อ้าย ขอบคุณเด้อค่ะที่อ้ายมาช่วยหนู อยู่ดีดีอ้ายก็ต้องมาเดือดร้อนแทนหนู แต่ว่าคันบ่ได้อ้ายหนูก็จักสิเป็นจั่งใด
บ่ต้องขอบคุณอ้ายดอกน้องบ่เป็นหยังก็ดีแล้ว อ่ะคือจังเห็นว่าน้องสิไปเฮ็ดงานโตแม่นบ่ฟ้าวไปติล่ะเดี๋ยวมันสิสาย
ค่ะ ขอบคุณอีกเทื่อเด้อค่ะ
ครับผม
เอ้ยอย่าพอไปยืมเงินเอื้อย
บ่เป็นหยังน้องเอาไว้กินขนมเลย
บ่ครับ ผมบ่เอาดอก มันบ่แม่นเงินของผม
ให้เอื้อยเพื่อนไปเอ้า
เอาพัสดุมาส่งครับ
ครับผมเดี๋ยวไปเอาครับว่างไหนละครับ
อ่า ครับครับผมเอาวางไว้นี่นะครับเด้อ
ครับผม เอ้าลูกกิน กินหาพออย่างนี้โดดเดี๋ยวพอก็พัสดุก่อน คือจังเข้าบริสั่งของตัวคือมีพัสดุมาส่ง
อิหยังล่ะพ่อ
พ่อผมหัวเอื้อนลูก อิหยังล่ะลูกนี่ เอ้า เงินตัวละลูก มีจดหมายนำ อิหยังนี่
เงินจำนวนนี้คุณอาจจำเป็นต้องใช้ คิดซะว่าเป็นเงินแทนคำขอบคุณที่ช่วยน้องคนนั้นเอาไว้ ถึงแม้สิ่งที่คุณทำอาจไม่มีใครเห็น แต่ฉันเห็นค่ะ ขอให้คุณทำดีต่อไปนะคะ